อานันต์เป็นหนุ่มหล่อค่อนข้างมีฐานะเรียนจบระดับปริญญาโท ด้วยเป็นคนมีฐานะมีเงินมีทองจึงยังไม่อยากที่จะทำงาน เที่ยวเตร็ดเตร่ไปเที่ยวงานสังสรรค์ต่างๆและในที่สุดก็มาพบกับสุดา ได้พูดคุยกัน ต่อมาก็สนิทกัน ทางฝ่ายสุดาก็เห็นว่าอานันต์เป็นคนหล่อก็เลยอยากจะได้เป็นคู่ควงหลังจากวันนั้นสุดาก็ได้สืบว่าอานันต์เป็นคนยังไงมีฐานะยังไง พอรู้ว่าอานันต์เป็นคนมีตังค์เป็นคนมีเงินมีฐานะดีการศึกษาก็ดี ทำยังไงนะเธอถึงจะได้หนุ่มหล่อมีฐานะคนนี้มาเป็นคู่ครองอันที่จริงแล้วสุดาไม่ได้หวังว่า มาเป็นคู่ชีวิตหรอกแค่เพียงว่าเมื่อไรที่เขามีเงินเขามีตังค์เขาสามารถที่จะสร้างหน้าสร้างตาให้กับเธอได้เธอก็อยากจะได้มา เมื่อเธอคิดเช่นนั้นเธอก็วางแผนไปหาไปเยี่ยมไปเยือนอานันต์ ไปพูดไปคุยไปพักผ่อนและวันหนึ่ง เธอก็ได้สังสรรค์นั่งกินนั่งดื่มกับอานันต์และคืนนั้นเธอก็ตกเป็นของอานันต์ ไม่ใช่สิ ก็ตกเป็นของเธอ แล้วหลังจากวันนั้น เธอก็พยายามหลอกล่อ ให้อานันต์มีอะไรกับเธอ จนในที่สุดเธอก็ท้องตั้งท้อง เมื่อเธอตั้งท้องเธอก็บอกอานันต์ว่า เธอท้องอานันต์ต้องรับผิดชอบ อานันต์เป็นคนดี เป็นคนที่ มีความรับผิดชอบสูง และอีกอย่างต่อหน้าเธอก็เห็นว่าสุดาเป็นคนที่มีนิสัยดีพูดจาก็ดีคิดว่าน่าจะเป็นแม่ของลูกที่ดีได้ก็เลยรับตกลงแต่งงานจดทะเบียน และอยู่ด้วยกัน ทางฝ่ายสุดาก็อยู่ในสังคมไฮโซ สังคมคนมีฐานะ สังคมนักธุรกิจถึงแม้ว่าเธอไม่ได้เป็นนักธุรกิจตัวจริงแต่ก็เธอก็อยากจะเป็นเจ้าของกิจการ อยากจะมีบริษัทเป็นของตัวเอง หลังจากนั้นเธอก็มีความใฝ่ฝันอย่างแรงกล้าก็มาปรึกษากับอานันต์ และหว่านล้อมอานันต์ต่างๆนานา นี่พี่อานันต์เราต้องสร้างฐานะให้ดีขึ้นนะ เราต้องมีงานทำ และเราก็ต้องเป็นเจ้านาย พี่คิดว่าเราจะตั้งบริษัทดีไหม เผื่อว่าอนาคตเรามีลูกขึ้นมาลูกจะได้มีหน้ามีตาในสังคมอยู่อย่างมีความสุขไม่อดอยาก อานันต์เมื่อเห็นสุดาพูดดีมีความตั้งใจจริงแบบนั้นก็เลย ทั้งสองก็ไปจดทะเบียนเป็นบริษัทตัวแทนจำหน่าย รับสิ่งของหลายๆอย่างมาจำหน่ายต่ออีกทีหนึ่ง การบริหารจัดการก็เป็นไปด้วยดีเป็นไปอย่างราบรื่น โดยอานันต์เป็นคนมีความรู้จบระดับปริญญาโทรู้จักเพื่อนๆมีเพื่อนๆมากมายปัญหาอะไรต่างๆเขาก็สามารถแก้ไขได้เนื่องจากเขามีเพื่อนที่ดีหลายคน ต่อมา ช่วงหนึ่งมีโรคระบาดในเขตเมืองที่อานันต์และสุดาทำธุรกิจ ไม่ใช่เท่านั้นโรคระบาดนี้แผ่เป็นวงกว้างออกไป ทำให้ผู้คนต้องตกงาน ไม่มีเงินไม่มีการจ้างงาน หลายๆกิจการต้องปิดตัวลง เนื่องจากเป็นคำประกาศเตือนจากทางการว่าโรคระบาดนี้เป็นโรคระบาดที่รุนแรง ต้องดูแลสุขภาพต้องเก็บตัวต้องบริหารจัดการตัวเองให้ดี เพราะว่า อีกหลายวันอีกนานกว่าโรคระบาดนี้จะจากไป เมื่อโรคระบาดเข้าโจมตีเมือง ธุรกิจต่างๆก็ย่ำแย่ไปตามๆกันรวมถึงธุรกิจของอนันต์ด้วย ต่อมาอนันต์ก็รู้ว่าสุดานี่ไม่สามารถที่จะดูแลหรือรักษาบริษัทโดยทุนทรัพย์ของเธอได้ แต่อนันต์นี่มีฐานะมาตั้งแต่ต้นเล็กก็พอที่จะมีเงินอยู่บ้าง ก็ฟักเอาเงินส่วนนั้นมาประคับประคองบริษัทเรื่อยมา หลังจากนั้นไม่นานทุนทรัพย์ของอนันต์ที่พอมีอยู่ก็มาประคับประคองบริษัทจนเกือบหมด มาถึงวันนี้อนันต์คิดหนักเครียดจนความดันขึ้น ในที่สุดอนันต์ก็มีปัญหาทางสุขภาพต้องเข้าโรงพยาบาล หลังจากที่รักษาอยู่ที่โรงพยาบาลจนเกือบหาย คุณหมอก็ว่าต้องมีอยู่ส่วนหนึ่งที่จะต้องทำการรักษาแต่ต้องจ่ายเงินก่อนล่วงหน้าสุดาพอรู้ว่าจะต้องจ่ายเงินเธอก็ฮึดฮัดขึ้นมาคุณหมอคะนี่ถ้าหากเราจะพาไปดูแลที่บ้านเองจะได้ไหมคะคือตอนนี้ธุรกิจเราดำเนินไปได้ไม่ค่อยดีค่ะเงินทองไม่ค่อยสะดวกจึงอยากจะประหยัดในส่วนนี้และพาพี่อนันต์ไปดูแลที่บ้าน คุณหมอก็บอกว่าแบบนั้นก็ได้ แต่ต้องดูแลถูกวิธี ไม่ต้องให้ทำงานให้พักผ่อนพบกับอากาศที่ดีๆบรรยากาศที่ดีๆอย่าให้อารมณ์ไปกระทบกับสิ่งที่ไม่พึงประสงค์ ได้ค่ะคุณหมอฉันจะดูแลเองค่ะ ในที่สุดอนันต์ก็ต้องกลับบ้าน พอกลับไปถึงบ้านแทนที่สุดาจะดูแลเธอ กลับทิ้งให้เธอต้องอยู่กับญาติให้ญาติคอยดูแลให้ญาติคอยเอาใจใส่ คนที่คอยดูแลเขาเป็นแค่ญาติเป็นเพียงญาติเขาจะดูแลได้ดีอย่างไร จึงทำให้อนันต์รู้สึกเหงาเหงาเศร้าเศร้าดูเหมือนว่าโรคซึมเศร้าจะมาเกาะกินตัวเขา หลังจากวันนั้น อนันต์ก็ไม่ได้เข้าไปดูแลบริษัทสุดาก็มีอำนาจสูงสุดหลังจากนั้นเป็นต้นมา เมื่อเธอคิดแล้วว่าอนันต์คงจะไม่มีความหมายสำหรับเธอแล้วไม่สามารถที่จะให้ความสุขกับเธอได้อีกในเรื่องบนเตียงสุดาก็เริ่มออกหาความสุขจากภายนอกและในที่สุดสุดาก็มาพบกับพี่เชษฐ์พี่เชษฐ์เป็นหนุ่มหล่อบึกบึนและมีบทบาทลีลาที่ดีกว่าให้ความสุขกับสุดาได้สมกับที่เธอพึงประสงค์ จากนั้นเธอก็คิดว่าทำอย่างไรนะเธอถึงจะได้เลิกกับอนันต์แล้วมาอยู่กินกับพี่เชษฐ์แต่บริษัทนี้ต้องเป็นของเธอแต่เพียงผู้เดียว และอนาคตเธอก็จะเสวยสุขเสพสุขกับพี่เชษฐ์ที่บริษัทแห่งนี้ เมื่อคิดได้เช่นนั้นเธอก็หาวิธีการต่างๆนานา ชวนทะเลาะบ้างอะไรบ้าง จนในที่สุดอานันต์เครียดจัดอาการที่ไม่พึงประสงค์ก็กำเริบเธอจึงวางแผนให้ญาติพี่น้องส่งอานันต์กลับไปรักษาตัวที่บ้านนอกเมื่ออานันต์กลับมารักษาตัวที่บ้านนอกเธอก็วางแผนว่าการบริหารจัดการบริษัท อานันต์ต้องเซ็นมอบอำนาจให้เธอเป็นผู้ดูแลไม่งั้นการตัดสินใจลำบากแล้วในที่สุดอานันต์ก็เซ็นมอบให้เธอเป็นผู้ดูแลเป็นผู้จัดการทั้งหมด และจากวันนั้นเป็นต้นมาเธอก็เข้าบริหารจัดการอย่างเต็มตัวหาลูกน้องคนใหม่หาคนงานคนใหม่และก็ได้นำพวกพ้องพี่น้องพวกพ้องของเธอเข้ามาช่วยเป็นคนงาน เป็นผู้ดูแลคอยช่วยงานในหลายๆด้านส่วนเธอก็เตะเที่ยวพาพี่เชษไปสังสรรค์สนุกสนานรื่นเริงโดยไม่คิดว่าบริษัทจะเป็นเช่นไรอยู่มาช่วงหนึ่ง จากการเผาผลาญที่เบียดเบียนของนางสุดากับพี่เชษทำให้บริษัทสั่นคลอนมาอีกครั้งหนึ่งเงินถูกเบียดเบียนไปมากเงินสำรองก็หมดปัญหากำลังจะเกิดเธอก็คิดว่าอย่างนี้มันจะต้องไปหาอานันต์ให้อานันต์ช่วยเหลืออีก จากนั้นสุดาก็ไปหาอานันต์ที่บ้านนอกออดอ้อนอานันต์ต่างๆนานานี่พี่ถ้าหากพี่ไม่ช่วยรอบนี้บริษัทเราคงแย่แน่ถ้าบริษัทแย่ไปลูกเราจะอยู่ยังไงล่ะพี่ถ้าเราเป็นคนล้มละลายแล้วลูกจะอยู่ยังไงล่ะพี่ และน้องสุดาจะให้พี่ทำอย่างไรล่ะพี่ก็สุขภาพไม่ดีอ่อนๆแอดๆอย่างนี้ จะดูแลเธอได้อย่างไร ได้สิคะ ถึงพี่จะไม่ต้องไปที่บริษัทแต่พี่ก็สามารถที่จะแลงสินทรัพย์เป็นทุนเข้าไปค้ำประกันเพื่อให้บริษัทของเราอยู่ได้ไงล่ะคะ และจะให้พี่ทำอย่างไรล่ะจ๊ะ พี่ก็เอาสินทรัพย์ของพี่ที่บ้านนอกนี่แหละพี่ไปตั้งกับธนาคารเอาเงินออกมาและเอาเงินไปดูแลบริษัทและค่อยเอากำไรจากบริษัทมาผ่อนไงล่ะพี่ เมื่ออานันต์ได้ความอย่างนั้นก็คิดว่าน่าจะเป็นไปได้เพื่อที่จะให้ลูกของเราในอนาคตได้มีการอยู่ดีกินดีมีหน้ามีตาในสังคม อานันต์ก็จัดการรวบรวมทรัพย์สมบัติทั้งหมดพาไปกู้จากธนาคารได้เงินมาก็จำนวนไม่น้อยโอนเข้ากองทุนของบริษัทเมื่อสุดาสมหวังดังตั้งใจและเธอก็กลับบริษัทของเธอปล่อยให้อานันต์รับอากาศบริสุทธิ์อยู่ที่บ้านนอกเหมือนเดิม หลังจากที่เธอได้เงินก้อนนั้นจากอานันต์ไปแล้ว เธอก็ไปคุยกับพี่เชษฐ์ พี่เชษฐ์ก็ยุยงส่งเสริม นี่น้องสุดาถ้าเรายังอยู่กันอย่างนี้ หากมีการ ถูกจับได้ขึ้นมาจะมีปัญหาในทีหลังเอาอย่างนี้ไหมน้องไปขอหย่ากับไอ้อนันต์เสียแล้วมาแต่งงานกับพี่ เราจะได้อยู่กินกันอย่างเปิดเผยไม่ต้องวิตกกังวลว่าใครจะมาเห็นใครจะมาจับผิดตอนนี้ พี่ๆน้องๆของเธอที่มาอยู่ในบริษัทนี่พี่ก็ได้ไปคุยกับทุกคนแล้ว ทุกคนก็ยอมรับพี่กันทั้งหมดแล้ว เขาก็บอกว่าให้เธอนะไปหย่ากับอานันต์เสียเราก็จะได้อยู่กินกันอย่างมีความสุขต่อไปในภายภาคหน้าส่วนลูกของเธอพี่จะดูแลเอง จะเอาอย่างนั้นหรือครับพี่ น้องก็คิดอยู่เหมือนกันนะ เพราะว่าตอนนี้ไอ้อนันต์มันไม่มีอะไรแล้ว ทรัพย์สินเงินทองที่มีมันก็มาลงทุนกับบริษัทหมด ต่อไปมันก็เป็นคนที่ไม่มีอะไร เป็นคนจน เพราะฉะนั้นสมควรแล้วนะคะ ที่น้องจะเฉดหัวส่งมันไปอยู่บ้านนอก เรื่องนี้เดี๋ยวน้องจัดการเอง สุดท้ายสุดาก็มาหาอนันต์บอกอนันต์ว่าพี่อนันต์เราหย่ากันเถอะอนันต์งงมาก คิดไม่ถึงเลยว่าสุดาจะมาพูดอย่างนี้อนันต์คิดว่าเพราะความรักสุดาจึงให้เธอมาพักผ่อนที่แท้สุดาหวังจะฮุบบริษัทนี้เอง แต่ด้วยความออดออดแอดแอดและไม่มีสมรรถภาพบกพร่อง สุดาก็บอกว่าจะฟ้องร้องว่าอนันต์นี้ไม่สามารถที่จะให้ความสุขกับเธอได้ เธอจึงขอหย่าทางฝ่ายอนันต์ก็ไม่อยากจะมีปัญหาอะไร จึงคิดว่าไหนๆก็ไหนๆแล้ว เขาไม่มีคำพูดที่จะเอ่ย ตัดสินใจว่างั้นหย่าก็หย่า แล้วเรามาแบ่งสมบัติกัน เมื่อไปถึงที่อำเภอไปจดทะเบียนหย่าฝ่ายสุดาก็บอกว่า นี่พี่อนันต์ต่อไปนี่หนูจะต้องเลี้ยงลูกด้วยจำเป็นอย่างยิ่งที่น้องจะต้องมีบริษัทนี้ไว้ในมือ ต่อไปเอาอย่างนี้นะ พี่ถือว่ามีส่วนร่วมในตรงนี้เหมือนกัน เราจะแบ่งเป็น3หุ้น หุ้นตัวหนึ่งเป็นของน้อง หุ้นตัวหนึ่งเป็นของลูก อีกหุ้นตัวหนึ่งเป็นของพี่ พี่ก็รักษาหุ้นนี้ไว้ ส่วนน้องก็ดูแลของน้องและกับของลูก ส่วนของลูกน้องจะเป็นผู้ดูแล พี่ตกลงไหม ถ้าไม่ตกลงน้องก็จะไปฟ้องละ สุดท้ายอนันต์ก็ยอมตกลง การหย่าก็เป็นอันที่สิ้นสุด ถูกต้องตามกฎหมาย หุ้นในบริษัทเกือบ 70% ก็อยู่ในมือของสุดา เท่ากับว่าสุดามีอำนาจสูงสุด ส่วนอานันต์เป็นแค่หุ้นส่วนเล็กๆ นิยายเรื่องนี้นำเสนอเพื่อให้เป็นข้อคิดเป็นอุทาหรณ์ โบราณเคยบอกไว้ คนที่ไว้ใจที่สุดนั่นแหละ คือคนที่อันตรายที่สุด จำไว้